วันนี้นะครับมาร่วมงาน Central X กับ Lifestyle Asia ครับผมก็เป็นเปิดตัว Collection Summer ของปีนี้ครับผมทั้งเรื่องแฟชั่นต่างๆ หรือว่าไลฟ์สไตล์ต่างๆครับผม
เป็นไงคะวันนี้พิเศษยังไงบ้าง
วันนี้นะครับก็จะมีแฟชั่นโชว์ ของแบรนด์ต่างๆ ในเครือเซ็นทรัลนะครับผมแล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตจากพี่ทอยด้วยครับผม The Toy นะครับที่กำลังเล่นอยู่เลยนะตอนนี้
ส่วนตัวเราก็เป็นคนที่แบบไลฟ์สไตล์อยู่แล้วชอบไลฟ์สไตล์ชอบแต่งตัวอยู่แล้วเป็นไงคะวันนี้
ใช่ครับผมก็ สำหรับผมก็เป็นคนที่ enjoy กับเรื่องแฟชั่นแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าแฟชั่นเนี่ยมันอยู่ใน daily life ของเราอยู่แล้ว เราสามารถดำเนินชีวิตไปกับแฟชั่นได้ด้วยในทุกๆวันครับผม
ในส่วนของโชว์เนี่ยได้เล็งคอลเลคชันไหนไว้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า อะไรนะ ในส่วนของโชว์เนี่ยได้เล็งคอลเลคชันไหนไว้เป็นพิเศษบ้างหรือเปล่า
ผมชอบชุด ของแซนโดรกับแบบแล้วก็ชุดแบบพวกประกายเพชรวิบวับผมว่า มันสวยดีอะแล้วรู้สึกว่าเทรนด์ในปีนี้อะครับผมมันมีความเป็นแฟชั่นมากขึ้น เราอยากใส่อะไรก็ได้ที่เราต้องการใช่
สุดท้าย
อย่างหน้าร้อนหน้าร้อนหน้าร้อน
อะไรนะ
ดูก่อน
หน้าร้อนหน้าร้อนแฟชั่นหน้าร้อนของเราเป็นยังไง
เออแฟชั่นหน้าร้อนของเราจะเป็นยังไง
หน้าร้อนคือ2 วันมานี้ผมรู้สึกว่าอากาศบ้านเราร้อนมากร้อนจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนอดทนอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวก็จะหน้าฝนแล้วก็เราก็จะเปียกกัน
อ๋อนึกว่าเดี๋ยวจะร้อนกว่าเดิม
มันร้อนผมก็เป็นคนร้อนๆอยู่แล้ว
อ่า อะไรที่กัปตันฝากงานหน่อยค่ะฝากงานวันนี้
ครับผมก็ใครที่อยากจะช้อปปิ้งหรือว่าหาเสื้อผ้าสำหรับหน้าร้อนนี้นะครับผมอย่าลืมไปช็อปที่เซ็นทรัลทุกสาขานะครับรับรองว่ามีของที่คุณต้องการแน่นอนครับ
ค่ะ อย่างงานละคร
งานละครเหรอ
ใช่เห็นว่าห่างหายจากหน้าจอไปนานแล้วมีละครมีซีรีส์ด้วยเร็วๆนี้
ห่างหายไป 2-3 ปีได้แล้วครับแต่ว่าปีนี้กลับมาแน่นอนครับเพราะว่าถ่ายซีรีส์เสร็จแล้วหนึ่งเรื่อง
อ่า
ชื่อคอยดิเกอร์ครับถ่ายกับแบงค์ทิติแล้วก็น้องยาดา แล้วก็มีละครจากทางช่อง 3 ครับรักสุดใจยายตัวแสบที่ถ่ายกับออกัสกับพีพีครับ
เออกลับมารับอีกครั้งเนี่ยบทบาทเราต้องเปลี่ยนหรือว่าดูโตขึ้นไหม
ก็เราหยุดจากการแสดงไปนานนะครับบทบาทที่เราได้ก็เริ่มมีความโตขึ้นเราไม่ได้เด็กแล้วแหละเราไม่ได้เป็นมัธยมหรือว่าเป็นมหาลัยแล้วเราก็จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับผมเราก็อยากให้เราติดตามลุคใหม่ๆที่เราได้แสดงเพราะผมรู้สึกว่าผม enjoy การเล่น แสดงซีรีส์นะตอนนี้มากๆครับผม
อันนี้เรากลับมาในรอบกี่ปีคะกัปตัน
กลับมาในรอบประมาณ3 ปีครับผมเรื่องล่าสุดเป็น มินิซีรีส์ของทางนาดาวนะครับชื่อว่า Blackout The Series ครับแต่ว่าปีนี้ก็จะมาเจอแบบ มาทั้งทางละครแล้วก็ทางซีรีส์ด้วยแหละครับ
อย่างที่หายไป3 ปีเนี่ยส่วนใหญ่เราเลือกบทบาทด้วยหรือเปล่า
ก็มีเราค่อนข้างที่อยากเจออะไรที่มันแปลกใหม่ครับผมเรา เราก็อยู่วงการมาเกือบ10 ปีแล้ว เราเล่นทั้ง บทนักเรียน บทมหาลัยเล่นอะไรมาหลายแล้ว พอตอนนี้เราเริ่ม25เราก็ลองอยากพลิกบทบาทบ้าง เราอยากเจออะไรที่มันสนุกแล้วก็มีความ ท้าทายในตัวงานด้วยแหละครับ
อย่างเวลาเรารับงานเนี้ยปรึกษาพี่สาวคนสนิทไหมพี่ชมอะไรเงี้ยเออ
ก็ มี ปรึกษากันบ้างเหมือนแบบแนะนำอะไรหรือว่าแนะนำทางการใช้ชีวิต แนะนำในการแบบ acting หลาย ๆ อย่างเลยครับผม
คือได้พี่ชมเป็นเฮดโค้ช
จริง ๆ ก็ถือว่าเป็นไอดอลของตัวเราเนอะทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตทัศนคติต่างๆ รวมถึงการทำงาน ผมว่าพี่ชมเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่ายกย่องในเรื่องนี้มาก ๆ
กัปตันคะอย่างเราแบบเราเลือกรับบทบาทอย่างเงี้ยเรามีหวั่นว่าแบบแฟนคลับจะลดน้อยลงไหมเพราะว่าเราห่างหายไปนานอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเราคาดหวังตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าแฟนคลับก็เป็นคนที่ให้กำลังใจแหละ บางทีเราห่างหายจากหน้าจอไป มันก็มีแฟนคลับที่ห่างหายกันไปบ้าง แต่ว่าผมก็ยินดีที่เขาได้อาจจะไปเจอคนที่เขาชอบคนใหม่หรือเปล่า หรือว่าคนที่แบบพอเรากลับมาแสดงละครเงี้ยเขาก็อาจจะกลับมาติดตามเรา เราก็รู้สึกดีใจตรงนี้ครับ ที่มีการแบบไปไปมามาให้หายคิดถึงกันบ้าง แต่ว่าสัญญาว่าปีนี้จะกลับมาแสดงละครให้แบบเต็มที่ไปเลยครับ
ส่วนตัวน้อยบ้างไหมคะแฟนคลับน้อยลง
จริงๆ ช่วงแรกก็มีบ้างครับผมมันก็เป็นธรรมดาเนอะว่าเราเคยมีคนติดตามบางทีเราโตขึ้นเราน้อยลง แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัจจัยหรอกครับ ที่เราจะไปโฟกัสตรงนั้น เราโฟกัสกับการเป็นนักแสดงที่ดีโฟกัสกับการเป็นแบบ ทั้งอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีแค่นี้แหละครับ
เรียกว่าปีนี้จะได้เห็นผลงานเราเยอะขึ้นแน่นอน
แน่นอนครับ
อัปเดตเรื่องความรักหน่อยความรักเออ
ความรัก happy ครับ happy ไม่มีอะไรเลย ทุกอย่างมันเรียบง่าย
ข้ามปีเนี่ย เออ
เราชอบใช้แบบ ความรักแบบเรียบง่ายเนาะไม่ได้มีอะไรหวือหวาไม่ได้มีภาพมาทุกวันหรือว่าต้องการที่จะแบบ โชว์อวดอะไรมากมาย
กี่ปีแล้ว
สามครับสามกว่าๆแล้ว
3 ปี
ใช่ครับ
เรียกว่าต้องปรับจูนตรงไหนเพิ่มขึ้นไหมคะ
อะไรนะ
ต้องปรับจูนตรงไหนเพิ่มอีกไหม
ผมว่ามันอยู่กันมา3 ปีจนรู้ทุกอย่างแล้วครับ ว่าบางทีเราก็ต้องการ space ส่วนตัวบ้าง หรือว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ได้ไปพักผ่อนในการไปเที่ยวด้วยกันอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันก็มีการปรับเปลี่ยนตลอดก็ทำให้แบบสบายใจทั้งสองฝ่าย
โอเคไหมโอเคค่ะ
โอเค